เรามาถึงลพบุรีแล้วนะ อยู่ในตัวเมืองลพบุรีเลย
เดียวไอ้ลิง
ปางสามยอด
ไอ้เดียวไอ้เดียววิ่งเข้าร้านเขาแล้วโอ้
ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นมามองเห็นไหนแล้วลูกเออเออเห็นไหมแล้ว
ข้างบน
นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวมัน
ลิง ลิง
ลิงไหมเนี่ยเห็นลิงไหมเนี่ยลูกเห็นไม่มีที่จอดอะแถวนี้
นี่มาถึงแล้ว ที่กำลังเดินทางไปหาอะไรกิน มาอยู่กันที่ร้านผลไม้กับน้ำเต้าหู้นะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาช่วยกันขายอีกแรงหนึ่งเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจ
มึงเอาเป็นพ่อค้าขายปลาท่องโก๋หรือพ่อค้าขายผลไม้อะ
นี่เรากลับที่พักก่อนนะไปนอนก่อนไปพักก่อนแล้วค่อยมาช่วยเกียร์ขาย นี่ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วนะ พักแล้ว ลุงโอจองไว้ให้นะ ที่พักลุงโอจองไว้ให้ ใหญ่สุดเลยหรือเปล่าเนี่ย แต่ใหญ่อยู่นะเทียบกับหลังอื่นอ่ะ ก็จะเป็นบันไดขึ้นมา ตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งเล่น ข้างหน้าก็เป็นที่นั่งเล่น พื้นข้างนอกก็พอลื่นอยู่ ข้างใน ก็จะเป็นห้องบ้าบ้าน ตรงนี้เป็นตู้เย็นชั้นวางของ ที่เราเอาไว้วางของ เป็นเตียงนอน ตรงนู้นเป็นหน้าต่างแล้วก็แอร์ทีวีมีเน็ตฟรีด้วยก็ไฮเทคหน่อยนะ เราต้องเอาบัตรใส่แล้วมันถึงจะมีไฟติดก็ห้องน้ำ ชั้นตากผ้า โต๊ะแต่งหน้า ปลั๊กไฟนอนนุ่มสบาย แอร์ก็เย็นสบายจะมาอยู่ด้วยแต่น่าจะไม่ได้นอนอ่ะ มีปลั๊กไฟ มีไฟ มีผ้าม่าน มีที่วางของ ก็อบอุ่นดีนะ ออกที่พักมีต้นไม้อันใหญ่แล้วมีที่นั่งนั่งเป็นชิงช้าเลยนะ อ่า อันนี้คือบ้าน บ้านแบบไซส์ปกติธรรมดา มันจะดูเล็กๆหน่อย แต่อันนี้ของเราเอาบัตรเลอเลยน่าจะเป็นที่พักของเจ้าของหรือเปล่า อาหารด้วยแหละ มีห้องน้ำด้วยนะ อย่างสวยเลย จะมาเล่นตารางหมากลุกกันบักฮอตบักลุกบักมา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 ก
ก็เหมือนเดินนี่แหละ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวตอนนี้เราไปช่วยขายของกันนะ มาถึงแล้วเราจะมาช่วยขายการทำงานนะฮะการทำงาน ใส่ใส่ลูกค้าเขาก็รอ ซื้ออันนี้ย่าง นี่ตอนนี้เราจะไป ตะลุย อ่าอะไรนะปลาต้องกูไส้ทะลักใช่ไหม
เออใช่
ไปข้างหน้าดิ
ถ่ายกันเอง
แชร์มันจะกินกี่อันแล้วหยิบไปดิแชร์เอาไส้นม ยี่สิบบาท
อ่ะ หยิบไปยี่สิบสี่ตัว หยิบไปพ่อที่ลูกหยิบเลยหยิบนะครับ
ไหนไส้นมอ่ะ
อันนี้
มันมีไส้นมกับไส้สังขยา
นมอย่างเดียว
แชร์มันกินไส้นมอย่างเดียว
สี่ตัว
จ่ายตังค์กันดิ
ไม่มีลูกค้า ลูกค้าหมดแล้ว เรียกสิเรียกลูกค้าดิ
รับไปดีครับ
เด็กฝึกงาน
ไว้ใจเปล่านะ
เฮ้ยจำไม่ได้จำไม่ได้
ไม่มีอะไรเนี่ย สังขยา นะจ๊ะ
ไก่บาทจะไม่กี่บาท
หมดแล้ว
บอกแล้วแม่มายังแม่อยู่ไหนอ่ะ หาแม่อยู่ไหนแม่พรุ่งนี้ไปเอาชุดใส่บาตรนะ
ใส่นี้ก็ได้
สรุปไม่ได้กินละ รอจะได้กินอ่ะกว่าแค่รอแทนเอาถุงเอาน้ำใส่ถุงอ่ะ
คือร้อนสุดแล้วลูก
โอ้ย ไม่เป็น
บูทแทนมาวางนี่ดิ
อะไรนะ
เป็นแน่นอน
อะไรนะ
เอาบูทแทนมาวาง
แม่เอารถอะไรมาน่ะ
เออพูดถึงฝาฝาไปไหนเนี่ย
พาเดียวไปไหน
เซเว่นแน่นอนแต่แบบว่า
ของอย่าของว่ะ
อยู่ไหนเก็บอยู่ไหนข้างหลังเหรอ
ใช้มันหนักๆกันดีแล้วแม่งสบายมาทั้งชีวิตแล้ว หายให้มัน ลำบากมั่ง
โอ้แม่จะรู้เปล่าลูกโขลำบากอ่ะ ไหนลูกโขลำบากขนาดไหนอ่ะโห ทำเสร็จต้องมาทอดปลาทอดปลาเสร็จไปล้างหม้อ ตาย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  ไหนนะ
ได้ลูกสะใภ้คนนี้ใช้อย่างเดียวเลย
มันจะสร้างมันจะสร้างหอสามห้อง
ไปซื้อของมากิน
พลอยลองกินนี่ ฮะ
เผ็ดเหรอเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดแล้ว มันก็ล่ำๆ
ดูไอ้เกียร์กระจก แล้วจะซอยลองท้อง
น้ำหลุดน้ำหลุดน้ำ
ขายเสร็จแล้วนะ เก็บร้านแล้ว อาหารเต็มโต๊ะทุกคนกินอย่างอร่อยอร่อย มันคืออะไรอ่ะไอ้ไฟไฟอ่ะตะไคร้
ตอนก่อนคนเนี้ย
ไม่มีดำติดกล้องเลยอ่ะ
แล้วก็สั่งข้าวมาตั้งหลายหม้อ
เดี๋ยวมี
บ่นไม่ได้แล้วกินไม่ทันไม่ทัน อร่อยทุกอย่างเลย
ไอ้ขั้วบา